ฝันทำทำไมอ่ะครับ
ฝีมือลูกของเขาครับ
โอ้ยมีมีถล่มตัวตัวเองด้วยเออเพชรตี
ได้อาชีพเท่าไหร่ครับ อาชีพห้าหมื่นครับ
ฮะโอ้ยจากใครเนี่ย
พี่เจมี่ครับ
จิมมี่โอ้ยจับได้
ครับ
อย่าออกฤทธิ์อีกแล้ว
แม่นด้วยนะ ขึ้นแขนเนี่ยเคยได้เยอะไหมเคยได้มากขนาดนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคยได้เลยครับ
เคยได้เท่าไหร่อ่ะสูงสุดเท่าไหร่ที่ผ่านมา
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันขึ้นไปสี
เกือ่บสิบเท่าอ่ะเกือบสิบเท่าเลยอะ
สี่หมื่นสามอ่ะ โอ้โห เพชรตี
ครับ
โหดมากเลยวันนี้
เดียวเลย
ยกสองใช่ไหม
ครับยกสอง
ดูไม่ทันดูไม่ทัน ยอมยอมรับว่าดูไม่ทัน
ยกสอง ยกสองครับ
สาธิตหน่อยนะพี่ออส replay หน่อยนะ
นะเอายังไงเอาสมมติว่าพี่เข้าไปเอามันยังไงเอายังไง
เต็มกรามเออใช่เต็มกรามเลยเดียว
โอ้ยมีปัดปัดหมัดลงแล้วก็แล้วก็หน้าเปิดไง โอ้เพชรตีเพชรตีไฟที่ผ่านมานี่ชนะใครมา
อานัทรุ่งมิ่ง
ชนะเพชรอานัทชนะใครอีก
เอาสามไฟหลังเหรอครับ
เออสามไฟหลังชนะใครบ้าง
ชนะคะแนนเดชมงคลแล้วก็ชนะน้องเพชรอานัทแล้วก็
เออชนะ เออแล้วก็ล่าสุด
ชนะน้อง
โอ้โห ฟอร์มดีมากเลย
ลูกกอกเพชร
โอ้โห ฟอร์มดีอย่างนี้
เคยต่อยสากลไหมเนี่ย
งวดหน้างวดหน้า พี่ทัศน์ขอขอโทษขอขอ
เคยเคยต่อยครับ
เคยนะ
ขอ พี่ทัศน์ครับ
เรียงเหยียบกำแพงแห่งชาติครับ
งวดงวด งวดหน้านี่น้องยังไงครับ เส้นทางกับน้องมันไปยังไงฮะเนี่ย
ก็มวยไทยต่อนี่แหละหาเวทเดียวกันน้ำหนักเดียวกันรูปร่างไม่สูงมากต่อยได้หมด
โอ้โห แต่วันนี้ลูกกอกสูงกว่านะ
สูงกว่าสูงกว่าถือว่าลูกกอล์ฟนี่ถือว่าเตี้ยนะ
เออ
อันนี้เตี้ยกว่า
โอ้โห
ร้อยห้าสิบกว่าเองนะ
แต่มีอาวุธหนักมีอาวุธหนัก
เออ แต่ว่าแต่ว่าเอาเวทแล้วกันเวทเท่าไหร่ช่วงดีที่สุดเนี่ย
ร้อยสิบห้าร้อยสิบหก
อุ้ยร้อยสิบห้าถึงเหรอ ถึงเหรอ
ก็เขาเป็นมวยลำเตี้ยเนาะ
อ๋อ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 ร้อยร้อยห้าได้ไหม
ร้อยห้าไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอโอ้ร้อยสิบห้าเหรอ
ร้อยร้อย
สิบห้าวันนี้ต่อแล้ววันนี้ต่อแล้วสิบห้า
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบหกเลยครับ
อ๋ออ๋อร้อยสิบสี่ได้นะ
ครับได้
อ่า อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
แม่ห้องสอนครับ
แม่เป็น เป็นเป็นกะเหรี่ยงไหมเนี่ย
เป็นกะเหรี่ยงครับ
กะเหรี่ยงเผ่าไหน
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงอะไร
ปากปากกะกะยอครับ
มาปากกะยอโอ้ย
เพชรมงคลนะนะ
โอ้ยส่งพลังชุดชุดนั้นเลยเหรอโอ้นี่พี่นัทนี่เหมาทั้งเหมา
ปากกยอมาปากกยอ
อันนี้เหมาทั้งลูกเลยเหรอครับเออภูเขาเนี่ย
ทั้งทั้งทั้งภูเขาเลยทั้งหมดเลย
รวมก็โมตั้งเขา
นี่ถ้าเกิดมวยภูเขานี่ต้อง
สัมสัมสัมปทานมาเลยครับผม
ต้องพี่นัทเพชรดีนะ
เขาเลย เอามากยอมามูเซอร์อะไรพวกนี้มาหมดเลย
อ๋อ เออ มูเซอร์โต้ขอยพวกเนี้ย
มา อมก๋อยมา
คือคือเป็นรับสัมปทานไง
ครับ
เอาเอาฝากพี่น้องไอ้พูดภาษาไอ้ปากากยอได้ไหมเนี่ยเอา
เออดับเลือดับเลือกูแบกูกันเนาะมาเลยกำลัง
เอา
เป็นทหารครับผม
ใจอ่ะ วันนี้เออมีไอ้มานี่นี่เนาะครับ
เออโอ้ยหล่อมากหล่อมาก
น้องชายเป็นทหารด้วยใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยไม่ได้เป็น
ทหารครับ
นั่นไงเป็น
ไม่ได้เป็น
เห็นไหมเป็น
นะ
เป็นทหารเป็นพลทหาร
เป็นครับ
อ่าเป็น
อยู่
พลทหาร
ทหาร
ครับ
อ๋อเอาถ้างั้นต่อในส่งในสิบไปเลยนะ
ครับ
ต้องเรียนต้องเรียนต้องเรียน
เออ เออเรียนแล้วก็ไปสอบไปเลย
ต่อยมวยไปด้วยเรียนไปด้วยนะเขาสดใสครับผม
นะ อ๋อโอเคโอเคเอ้ยหมัดนะน้องหมัดนะหมัดขวาต่อยยังไงนะ
ครับโอเคนั้นกำลังเก็บก่อนเจ้า
โอ้โหเออเออเออ